ซื้อปลาหมึกมานะครับ ไม่อยากให้เค็มก็ล้างน้ำแล้วก็ เอา ใส่กล่องแล้วก็ตักน้ำสะอาด แช่ก่อนนะฮะ แช่ปลาหมึกเสร็จเอาไปใส่ในตู้เย็นครับ วันนี้ผมจะมาทำ ลาบปลาหมึกฮะ ไปซื้อปลาหมึกจากโลตัสมาปลาหมึกยักษ์นะฮะ ก่อนอื่นก็ต้อง ลวกปลาหมึกก่อนนะฮะ ผมจะลวก2รอบนะฮะ ลวกรอบแรกคือเอาทิ้งน้ำก่อน แล้วก็ลวกรอบที่2ฮะใส่รากผักชีไปด้วย คราวนี้ก็ลวกให้สุกฮะ พอมันเริ่มขุ่นๆก็เริ่มสุกแล้วนะฮะ ไม่ต้องลวกนานนะครับ แต่ก็แล้วแต่คนฮะ คราวนี้เราจะมา รวนหมูสับครับ ใส่ซอสฝาเขียว ใส่หมูสับลงไป ที่ใส่หมูสับเพราะว่าจะให้ มันมีความหวานของ น้ำของหมูนะ พอหมูสุกก็ตามด้วยปลาหมึกครับ ปลาหมึกที่เรา รวนไว้ ตามด้วยน้ำมะนาวครับ ผมจะใส่น้ำมะนาว 4 ช้อนนะครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับ สัก ช้อนโต๊ะครับ น้ำปลา 3 ช้อน นิดๆนะครับ ผสมให้เข้ากันนะครับ คนให้เข้ากันเพื่อให้น้ำตาลมันละลายด้วยนะ ตามด้วยพริกป่นนะครับ พริกป่น ตามใจชอบเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยสะระแหน่ครับ ดับกลิ่นคาวด้วย แล้วก็ข้าวคั่วฮะ ผสมให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ตามด้วยหอมแดง แล้วก็ต้นหอมผักชี นะครับ เป็นผักชีฝรั่งหรือผักชีไทยก็ได้นะฮะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ง่ายๆ โอเคเรามาตักเสิร์ฟใส่จานกันนะครับ ยังไงชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยนะครับ ยังไงขอบคุณนะครับ